สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋ามาพบพ้อกับพี่รัฐอีกแล้วยามแรงๆเนาะค่ะเนาะไปพี่รัฐจะพาไปเมืองแม่น้ำกระแทดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าลงไปว่าแม่น้ำกระแทดของเฮานี่ จะใสหรือจะขุ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ปีปีหนึ่งเขาก็สิได้มาอยู่ประมาณอันนี้ อันนี้คือ ที่นาเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นก็คือ อ่า ตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเป็นที่ที่เวลาที่ถมดินไว้แล้วก็ อ่าสร้างเรือนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ฮะ นี่นี่ก็คืออ่าลงไปทางนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็จะเป็นหน้าวิลาทีเวลาลงไปพูดเนาะค่ะพี่น้องไปเมืองว่าท้ายที่ของวิลาเนี่ยสิติดแม่น้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเป็นแม่น้ำ ตะแทดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เป็นแม่น้ำตะแทดที่แยกออกมาจากแม่น้ำมูลเนาะค่ะพี่น้องเสร็จแล้วแยกออกมาแล้วมันก็สิไปประจบกันอีกเทียหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าก็เข้าไปที่แม่น้ำมูลเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้อง ผักให้ไก่ตินะพ่อ ใส่ ผักแก้น ผักแก้นคมหรือผัก เอาบ่
อันนี้แม่นบ่นี่
แม่นผักแก้นขม นี่ผักให้ไก่
บ่แม่นคนละอย่างกัน
เดี๋ยวมึงก่อนพี่น้องว่าผักหยัง
บ่แม่นครับบ่แม่นแข็งครับ
โอ้อันนี้บ่แม่น
กินก็ซากตายแล้วครับบ่แม่น
บ่แม่นผักให้ไก่
มันบ่เคยมีบ้านเรามันมีได้จั่งใดว่ากินขม
เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่น
ผักบุ้งแดงอ่ะ คือบ่เก็บไปผัดเนาะค่ะพี่น้องอีหลีเฮาจะต้องหากินประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ตาสวดสิมาขอเพียงมื้อนี้เพิ่นตาสวด
อีหลี ผู้ใดเพิ่นให้มาเผาเปียง
เขาว่าทางนั้น
ผู้ใดเว้า แม่นบ่ แต่แถวบ้านเฮาก็สิแบบทำลายนิเวศเนาะ จุลินทรีย์หยังก็สิตายเบิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นหยัง ความรู้ แบบว่า อืมการปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้องกับการ ทฤษฎีกับการปฏิบัติมันคือสวนทางกันบ่
บ้าน มันบ่ลงดินมันบ่เกิด
อือฮึ เฮาก็เฮาคือบ่คาดดีๆ คาดแล้วก็หว่าน คือสมัยก่อน
บ่ได้เผาเด้อ
ฮะ ไปเฮ็ดซั้นแหล้วเป่งน้ำ อืม เห็นเห็นบ่
เป็นของเราโดนบุญสมบูรณ์แบบนะ
สมบูรณ์แบบอยู่มึงเด้อผิดปกติบ่
หืม
เจ้าผิดปกติบ่มึงมึงฟังนั่น
พูดทีอะไร
ไปมา สิบอกให้ฟัง
ไหน
เออน่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋า ไปพี่ราชิพาไปเมืองยามแลงแสงพระอาทิตย์มา สวยงามมากๆเลยนะคะเนาะ เดินทาง ไปดูแม่น้ำ ไม่ใช่ ไปเมืองแม่น้ำตะแทดนะคะพี่น้อง นี่ก็คือที่นะคะพี่น้องจ๋านี่ที่สุดแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ราชิเอาอันนี้ออก ยูค่าออกนะคะเดี๋ยวพี่ราชิเอาต้นสักทองมาปลูกแทน เดี๋ยวพี่ราชิให้ ให้พ่อใหญ่เอาต้นสักทองมาลงนะคะ กับต้นยางหน้ามาลงฟังทั้งนี้ ใช่
ใส่ไม่หมดเลยนี่ดูทรง
ไม่ได้แล้ว
ฝังไม่หมด
ฟังหมดไม่หมดไม่รู้แต่คุณต้องเอากลับ ราชการนี่ค่ะมันงามก็จริงอยู่ค่ะแล้วมันก็มีประโยชน์แน่ก็จริงแต่ว่า เขาเก่งมากๆเลยในการแบบ หากินเนาะค่ะ นี่นะคะหัวหน้าวิรัตก็สิติดกับแม่น้ำนะคะแม่แม่น้ำอันนี้คลองยังไงพ่อ คลองอ้อ อันนี้คลองอ้อเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยคลองอ้อยาวไปพูน นี่คลองอ้อค่ะ เขาน้ำเขาหน้า มันก็สิเปล่งออกมาจากน้ำกระแทด แล้วก็มาตั้งสูบเขาหน้าปั๊บเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเวลาสิขุดบ่อมึง ฮะ
ทำอะไรคุณบ่
ใช่ ไม่ไม่เนี่ยขูดตรงนี้ ขูดให้มันเป็นบ่อเลยพ่อตรงเลี้ยวๆถึงโค้งนะพ่อไม่ต้องเอาขูดใหญ่ ขูดให้มันนี่แล้วพ่อก็จะได้คานตรงเนี้ยพอดีเป๊ะเลย เนี่ยขูดเลยพ่อเนี่ยบ่อ เนี่ยแล้วก็ทำคันให้มันใหญ่ๆไปเลย ตรงเนี้ย ทำแค่นั้นก็พอแล้วเชื่อหนูแล้วตรงเนี้ยทำสวนปลูกต้นไม้ริมขอบนี่พ่อก็ปลูกต้นไม้ไปเลย คลองไส้ไก่ อีหลีพี่น้องเห็นน้าไม่ได้กินหรอกค่ะ ต้องปลูกต้นไม้ไว้จะกิน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขหลายๆนะคะพบพอพบผ่านแต่สิ่งดีๆในชีวิต สวัสดีค่ะ